โพกล่างหารสาม ลบสอง เออ อันนี้เป็นกางเกงขาสั้นแบบ เขาเรียกอะไรนะเป้าสั้นๆฮะ
อ่ะถ้าครูทำแบบนี้ล่ะ ให้ครูทำแบบนี้ล่ะ
ก็มึงมามึงก็ทำทันนะสิ
อ้าว ครูสั่งข้าวสั่งปลาแล้วเหรอ
ไม่ไม่กินข้าว
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็กินแล้ว
อ้าว
เช้านวลซื้อหมูมากิน แต่ว่าไม่ชอบกินกินข้าวเหนียวไปหน่อยกูตุ๊กก็ขอข้าวเหนียว
เอ้า
ไม่ให้ก็ไม่ได้ ต้องให้แกกินไปบ้างแกจะได้หยุดพูด
เอ้า
แต่กูกินไปกระจึ้งหนึ่งยังบอกว่ากูกินเกือบหมดแหม้ข้าวเหนียวมันถุงแค่เนี้ย
จะจุดหนึ่งใช่ไหม ห้าบาทแบบว่าห้าบาทเหมือนดมนะ
นั่นแหละ
นี่ฉันไม่ดมฉันกินนะ
ไม่เป็นไรกูไม่ค่อยชอบกินอยู่แล้วไง
อืม
หนึ่งถึงสองเท่ากับรอบสะโพกล่างหารสามลบสอง เป็นเส้นเป้า อีกตัวหนึ่งตัวนี้สวย
นี่สั้นแบบไหนคะครู
สั้นแบบมีเป้าเป้าเป้าเทลงมา อันนี้ผู้หญิงนะผู้หญิงใส่สวย หนึ่งถึงสามความยาวกางเกง หนึ่งถึงสามความยาวกางเกงขาสั้น
ยัง
สองถึงสี่วัดขึ้นมา เท่ากับรอบสะโพกล่างหารสิบหก อันนี้สำหรับคนผอม ถ้าคนอ้วนใช้รอบสะโพกล่างหารสิบสอง เป็นเส้นสะโพกล่าง จริงๆอ่ะถ้าเราวัดตัวดีอ่ะลูก เราวัดตัวสวยนะใช้ตามที่ครูวัดตัวให้ดีที่สุด เช่นสมมุติเราเอาเอวต่ำเราก็วัดเอวต่ำถึงสะโพกล่างเอวต่ำถึงเส้นเป้าคือการวัดเนี่ยเราเห็นแล้ว จากตัวเราจริงๆ อันเนี้ยพวกวิธีพวกนี้เขาคำนวณสูตรเอาเพราะว่า จำได้ไหมที่คุณครูสอนว่าสมัยก่อนอ่ะเขาให้นั่งแล้ววัดเอวถึงที่นั่ง
อืม
แล้วมันเท่ากันหมดคราวนี้ฝรั่งมันฉลาดมันหาสูตรมาคิด แต่ว่าเราไม่ต้องใช้สูตร เราได้จากการวัดจริงๆ ซึ่งถ้าเราวัดจริงๆแล้วเราเอาตำแหน่งเอวให้ถูกต้องนะ หมายถึงเราใส่ตรงไหนอะเราวัดจากตรงนั้นน่ะเป๊ะ
คือถ้าวัดเอาเนี่ยใช้สูตรไหนก็ก็ออก่มาก็ออกมา
ใช ใช่ คือจะใช้สูตรไหนก็สวยหมด แต่อันนี้บังเอิญว่ามันอะเมื่อก่อนน่ะ คือคือไอ้พวกสูตรพวกนี้มันมีมาแต่โบราณเนาะ แล้วมันก็ปรับมาเรื่อยๆ แต่ไม่ค่อยปรับหรอก เรามาปรับเองซะมากกว่า คราวนี้พวกเนี้ยเขาก็คือใส่แล้วไม่ได้ไง ถ้าเป็นวัดเอวถึงที่นั่งอ่ะ เขาก็ปรับเป็นสูตร แต่เราอ่ะวัดจากตัวคนจริงๆ แล้วก็วัดเส้นเป้าจริงๆเนี่ยเราจะใส่ได้ ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปแบบคร่ำครวญสูตร แต่อันนี้คือสอนให้เรารู้ว่าถ้าเราไม่ได้วัด หรือว่า เธอแต่งเกงขาสั้นให้ฉันหน่อย ฉันรอบเอวเท่านี้สะโพกเท่านี้ เออ เราก็จะได้ทำให้เขาได้ เพราะบางทีอ่ะ อย่างเขาสมมติว่าให้ไซส์ M มาเงี้ย M เอวต่ำ ก็ต้องใช้สูตร เพราะไม่ได้วัดเอง เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องเรียนรู้แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเรามีไซส์ของเราอะเป๊ะแล้วอะจบ แต่ให้จำให้ได้ว่าเราใช้เอวต่ำ เอวสูงหรือเอวปกติ แค่นั้นเอง อ่ะ ต่อไป คราวนี้เราจะเอาเส้นสามถึงเอ่อสามถึงสี่ถึงหกเอ้ยสองถึงห้า เอาครึ่งสะโพกล่างนะคะ หารด้วยสอง ครึ่งสะโพกล่างหารด้วยสองบวกด้วยหนึ่ง ครึ่งสะโพกล่างหารด้วยสองบวกด้วยหนึ่ง ถ้าเป็นคนอ้วนให้บวก หนึ่งจุดห้า ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับคนที่มีก้นใหญ่แบบติ๊กหน้าท้องใหญ่ กางเกงตัวนี้เหมาะ อ่ะ ต่อไป ห้าถึงหก วัดออกมา เท่ากับครึ่งสะโพกล่างหารสิบเฉียงขึ้นมา สองจุดห้า ห้าถึงเจ็ดเท่ากับ สองจุดห้า นะ แปดถึงเก้าวัดเข้ามาเซนครึ่ง เส้นเป้า คราวนี้จากจุดหกกับจุดสองให้เราแบ่งครึ่ง เป็นจุดสิบ ลากจุดสิบตรงลงมาเป็นจุดสิบเอ็ด จุดสิบเอ็ดจากจุดสิบลากตรงขึ้นไปเป็นจุดสิบสองนะไม่ใช่ เก้าถึงสิบสองไอ้สิบสาม เก้าถึงสิบสามเท่ากับ ครึ่งเอวหารสอง บวกหนึ่ง เก้าถึงสิบสามเท่ากับครึ่งเอวหารสองบวกหนึ่ง ถ้าคนเอวเล็กสะโพกใหญ่แบบติ๊กบวกสอง บวกสองถ้าเอวเล็ก จริงๆเอวเล็กเนี่ยหมายถึงเอวต่ำเอวไม่ต่ำไงอันนี้เอวต่ำ อันนี้เอวปกติ คือถ้าคนใช้เอวต่ำจะบวกแค่หนึ่งถ้าคนเอาเอวสูงหรือเอวปกติจะบวกสอง
เอวสูงบวกสองเหรอคะอาจารย์
ใช่เอวสูงบวกสองเพราะเอวมันจะเล็ก สะโพกมันจะใหญ่ อ่ะโค้งสะโพก โค้งสะโพกจากจุดสิบสามมาถึงจุดสี่ โค้งสะโพกจากสิบสามถึงสี่ จากจุดสามวัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า เซนเป็นจุดสิบสี่
พอนะคะ
ลากเส้นสี่ถึงสิบสี่ วัดสิบเอ็ดถึงสิบสี่ว่าได้กี่เซน วัดสิบเอ็ดถึงสิบสี่ว่าได้กี่เซน เท่ากับสิบเอ็ดถึงสิบสี่จ้า มาถึงสิบห้าเลย ได้หมดลากเส้นหกมาถึงสิบห้าเลย ชิ้นหลังแล้วนะสีแดงอ้อเอวก่อน
เอาครูไปโค้งเป้าอ่ะ
อะ
โค้งเป้าเปล่า
โค้งนิดๆลูก เอว เอาครึ่งเอวนะ หารสองเนี่ย ลบกับ รอบเอวหารสี่เราจะได้เก็บ ครึ่งเอวหารสอง ลบ รอบเอวหารสี่ เราจะได้เกตส่วนอีกเกตเนื้อเก็บไว้นะที่เราบวกไปอีกหนึ่งอ่ะ อ่ะเราก็จะใส่เกตอันนั้นก่อน อันนี้เกตยาวประมาณ สิบถึงสิบสอง เอียงเกตหนึ่งเซน ความยาวเกต สิบถึงสิบสอง คราวนี้ใครที่บวกไว้สองเซนหรือบวกไว้หนึ่งเซนนะคะก็มาใส่อีกเกตหนึ่ง
จานขอหน่อย
จ้า อย่าลืมเอียงเกตด้วยนะ
ศาสตร์
แต่จะบอกว่า ถ้าเกิดใครที่เก็บตรงนี้น้อยๆอย่างเช่นพี่ใส่ได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอาไอ้หนึ่งเซนมาใส่เลยนะ
เป็นตรงไหนคะอาจารย์
ที่เราบวกเอาไว้อะ เราบวกไว้กี่เซน จำได้ไหม แล้วก็อีกอันนึงก็หนึ่งหนึ่ง ใส่ไปหมด ย้ายเหลือ
อย่าให้เหลือไว้ไว้นะ
มันลดลบออกมาเราได้แค่ศูนย์จุดเจ็ดห้าเองครับ
เออเราก็บวกไปแล้ว
ก็บวกไปบวกไป
เราบวกไปเท่าไหร่
บวกไปหนึ่งครับ
เออเราก็ได้หนึ่งจุดจุดเท่าไหร่
หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดห้า
เออแค่นั้นแหละ
ก็มีแค่เจ็ดเดียว
ใช่เราก็มีแค่เกล็ดเดียว แสดงว่าเขาไม่ได้อ้วน
เอาแล้วตกลง
เอาครึ่งเอวเราหารสองใช่ไหม
ใช่
ลบกับรอบเอวหารสี่เราจะได้เกล็ดที่หนึ่ง
ได้หนึ่ง เกตที่หนึ่งเกตเกตเกตตรงสิบสองใช่ไหมคะ
อ่าแต่อันเนี้ย อันเนี้ยพี่พี่พี่ใส่บวกไปกี่เซนหนึ่งหรือสอง
สอง
อ่าบวกไปสองพี่ใส่ก็จะมีเพิ่มมาอีกสองเซน รวมกับแอนนั้นเป็นเท่าไหร่
สามจุดเจ็ดห้า
อ่าพี่ใส่ก็จะได้นี้หนึ่งกับศูนย์จุดเจ็ดห้าและอันนี้ก็หนึ่งกับหนึ่งจบ
อ๋อ ทำเกตเดียวได้ไหมครู
ได้ถ้ามันไม่ถึงสี่ก็เกล็ดเดียวเพราะบางคนไม่เหลือเกล็ดเลย อ่ะเสร็จแล้วเราจะทำชิ้นหลังแล้วนะ
ครูเอียงเกรดนี้เฉพาะเกรดแรกหรือเกรดทั้งสอง
เอียงสองเกล็ดเลย เวลาเอียงให้เอียงสองเกล็ด เลขห้าวัดลงมาสามเซน เป็นจุดที่สิบหก ห้าถึงสิบหก สามเซน เฉียงจุดสองผ่านจุดสิบหกลงมา ลากยาวไปนิดนึง ได้ไหมคะพี่สาย ห้า ห้าถึงสิบหกอันนี้คือจริงๆอันนี้จุดห้าอันนี้สิบหก อีห้ามันใหญ่เกินไป ห้าถึงสิบหกวัดลงมาสามเซน ลากเส้นสองผ่านจุดสิบหก จุดสิบหกเฉียงขึ้นมาสามเซนเป็นจุดสิบเจ็ด สิบหกถึงสิบแปด เท่ากับ รอบสะโพกล่าง หารสิบ บวก ศูนย์จุดห้า รอบสะโพกล่างหารสิบบวก ศูนย์จุดห้า
คุณเอาเฉียงเป้ามาลงมาเลยเหรอคะ
ใช่ โค้งเจ็ด ไอ้โค้งจุดตัดตรงเนี้ย มาที่สิบเจ็ด แล้วก็มาที่สิบแปด จากจุดเก้าวัดเข้ามาเท่ากับลึกหลังเรา ไม่เป็นลึกหลัง แนวเอียงเป้าหลัง เก้าถึงสิบเก้า เท่ากับแนวเอียงเป้าหลัง ลากเส้นจากจุดกากบาทเนี่ยเฉียงขึ้นมา สิบเก้าถึงยี่สิบวัดขึ้นไป
สี่เซน
สี่เซน จำได้แล้วนี่ เอวด้านหน้าลืมโค้งเมื่อกี้นี้ วัดลงมาเซนครึ่งด้วย เอวด้านหน้า เอวด้านหน้าวัดลงมา หนึ่งจุดห้า แล้วก็โค้งเส้นเอวใหม่ด้วย เมื่อกี้ลืม ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เท่ากับครึ่งเอวหารสอง ไม่ต้องบวกนะชิ้นหลังอ่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เท่ากับครึ่งเอวหารสอง สิบห้าถึงยี่สิบสอง เท่ากับ สองจุดห้าถึงสาม เซน สิบห้าถึงยี่สิบสอง เท่ากับ สองจุดห้าถึงสาม เซน ลากเส้น สิบแปดถึงยี่สิบสอง ลากเส้น สิบแปดถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม วัดลงมาเซนครึ่งถึงสองเซน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เท่ากับ หนึ่งจุดห้าถึงสอง เซน โค้งเส้น ลากเส้น สิบสี่ถึงยี่สิบสาม วางแบบนี้นะ ไม่ต้องโค้งเยอะนะ เกือบตรง ถึงจุดสี่ โค้งสะโพกจากจุดยี่สิบเอ็ดถึงจุดสี่ อ่ะอีกรอบหนึ่ง เก้าถึงสิบเก้า วัดออกไปเท่ากับแนวเอียงเป้าหลัง สิบเก้าถึงยี่สิบ วัดขึ้นไปสี่เซน ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ครึ่งเอวหารสอง สิบห้าถึงยี่สิบสอง วัดออกมาสามเซน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม วัดลงมา หนึ่งจุดห้า ถึงเอ็ด หนึ่งจุดห้า ถึงสองเซน โค้ง สิบสี่ถึงยี่สิบสาม